ได้อะไรไปนะลูกได้บุญกับบาปเท่านั้นไป บุญดีหรือบาปดี บุญเย็นนะลูกบาปร้อน บาปอกุศลมันร้อนบุญนี่เย็นชุ่มเย็นตลอดตลอดบุญนี้จึงดีจึงเลิศจึงประเสริฐ ขอให้ลูกตั้งใจสร้างคุณงามความดีเพียงการรักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์เท่านั้นลูกก็สามารถ ที่จะนำพาบุญกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจได้อย่างสบาย ชุ่มเย็นได้แล้วเพราะไม่ต้องวุ่นวายก่ายกองกับใคร ไม่ต้องสัมมาเลเทเมาไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวลูกก็อบอุ่นพ่อก็อบอุ่นแม่ก็อบอุ่นอยู่ร่วมกัน เวลาพลาดพลั้งมาในการทำงานผู้เป็นเมียก็ต้องให้ กำลังใจผัว เวลาเมียพลาดพลั้ง ผู้เป็นผัวก็ต้องให้กำลังใจเมีย เวลาผัวเผลอเลอ ในการ คำพูดที่ไม่ดีเมียก็ต้องให้อภัยผัว เวลาเมียเผลอเลอในคำพูดที่ไม่ดีผู้เป็นสามีผู้เป็นผัวก็ต้องให้อภัยเมีย มันก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็สร้างสวรรค์ในครอบครัวได้แล้วนี่ลูก นี่ความสุขในพุทธศาสนาที่สอนแต่พวกเราทำไหมนะลูกแต่พวกทำพวกเราทำก็แสดงว่าพวกเราเป็นชาวพุทธแท้ละ เป็นครอบครัวพุทธไหมล่ะหรือเป็นครอบครัวเปรตครอบครัวผีพิจารณาเอานะลุงปู่พูดให้ลูกเต้าฟัง ลูกเป็นครอบครัวชาวพุทธแท้ไหม หรือลูกเป็นชาวหรือลูกเป็นครอบครัวเปรตครอบครัวผีแต่เอาพุทธศาสนาเข้าไป